สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า แปด กับ หนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง นะ หก สาม หก แปด หก เก้า หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด จับคู่ก็ หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก แปด เก้า เก้า แปด นะ วันนี้น่าจะหกเก้าเข้านะ เมื่อวานนี้แปดหกเนาะ หกเก้าสาม เก้าหกสอง เก้าแปดหนึ่ง สอง สองเก้าหนึ่ง นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไปสามัคคีวี สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกห้าสอง สามสองห้า สามหกห้า แล้วก็หนึ่งห้าสอง จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สองสามสามสอง ห้าหกหกห้า สามหกหกสาม นะ จับทั้งสองแนวทางนี่นะ สามัคคีกับสามัคคีวีเด้อ เฉพาะกิจ วี ไอ พี เราพัฒนาสามแนวทางนี้จะมาเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเดี๋ยวเพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ